สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Primus Auto Show ซึ่งจัดขึ้นที่โชว์รูม Benz Primus Autohaus บริเวณถนนเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ภายในงานท่านจะได้พบกับรถยนต์ Mercedes-Benz และ Mercedes amg และพลาดไม่ได้นะครับสำหรับยนตกรรมล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ คือ Mercedes-Benz E-Class ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ แมติก ซึ่งเป็นรถ amg เริ่มต้นนะครับ ในราคาที่เร้าใจนะครับ เพียง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ครับภายในงานท่านจะได้รับแคมเปญสุดพิเศษ ซึ่งเป็นแคมเปญเดียวกับงานมอเตอร์โชว์ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินสด เงินดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนหรือ หกสิบ เดือนตามแต่รุ่นที่จำกำหนดไว้นะครับ และที่สำคัญคือบริการด้วยทีมงานมืออาชีพ และอาหารและเครื่องดื่มพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น food truck จาก Baby Pizza หรือว่าไอศครีมแสนอร่อยจากดูคาติมนะครับ ก็งานจะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่นี่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ